สวัสดีจ้า สวัสดีสุขุทุกคนเนาะพี่น้องมื้อนี้มาหน้าสดคืออยู่บ้านเนาะจ้าเนาะก็ มาเฮ็ดคลิป <laughs> แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดหลายมื้อแล้ว เพราะว่า กา บางที่ยุงหลายก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้องแล้วก็เมื่อวานฝนตกโอ้ย ลูกดึงกล้องพี่น้อง สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนนั่นสิละบ่ได้เฮ็ดดีดอกวิดีโอ <laughs> นี่ละจ้าคันแม่จับโทรศัพท์กะ กวนโลดก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนำ <laughs> นอกจาก เพิ่นนั่งรถเข็นรถเป็นหยังเนาะเป็นหยังเนาะโรคแถลงกำเริบแล้วโรคแถลงกำเริบแล้วปวดขาเต ฮะ fa male ai piedi non vuole camminare ฟูเบอร์ โรคขี้คร้าน กินน้ำจะลูกก็ไม่เอาน้ำให้บ่บ่นี่นี่นี่มีนี่นะ อันกินน้ำ กิน หิวน้ำครับ มันจะเปียกเอ้ย จะไปไหนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มีอันเหตุผลที่บ่ได้เฮ็ดคลิป แล้วจะพาออกไปเอากินนมนอนกลางวัน เพิ่นอาบน้ำแล้ว ผมก็บ่ให้หวีหวีแล้วกัน หวีแล้วกันปัดถิ่มคือเก่าบ่มักรอปุ่นพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นก็ยุ่งสามจอสี่จออยู่พุ่น
Mamma mia.
Salute.
Grazie.
กินข้าวเที่ยงแล้วแล้วก็แยกใครแยกมัน เล่นกับลูกเศร้าแล้วก็ไปเล่น เวลาของเจ้าของ แม่ก็หนูก็ว่าสิ เฮ็ดไส้กรอกอีสานกินพี่น้อง เฮ็ดไว้
Michele, rompi tutto.
เอาแป้งเวียดนามเนาะจ้ะห่อเพราะว่าบ่มีไส้หมูบ่ได้ไปหาซื้อไส้หมู เฮ็ดพอได้ว่า หายอยาก เล่นอยู่ผู้เดียวจั่งซี้ล่ะพี่น้องอันออกไปเล่นข้างนอกก็ไปสระข้างนอกมาแล้ว สระข้างนอกมาแล้วก็มาสระข้างในในห้องก็ไปสระมาแล้วจ้ะ หนูยังบ่ทันได้ไปอันเก็บให้อยู่ เก็บแล้วก็สระแม่พี่น้องมื้อเช้าก็เก็บสองเทื่อแล้ว <laughs> กะ กลางวันนี่จะพยายามเอานอนนอนกลางวันเนาะจ้ะเพิ่นก็นอนโดนอยู่หรอก2-3 ชั่วโมงยามกลางวันถ้าเอานอนดีๆก็พาออกไปฟังเสียงจักจั่นอยู่นอกบ้านพุ่นนะพี่น้อง จ้าทุกคน <laughs> พาออกมา เดินนอนกลางวันแล้ว หน้าบ้านพี่น้องสำบายอยู่ ก็จะมีดนตรีกล่อมเพิ่นเนาะจ้า จังสันกะ เดี๋ยวเบิ่งข้างทางมันมีดนตรีกล่อมก็นอนยากจักหน่อย คุณพ่อบ่ล็อกรถตัวนี้ เพิ่นออกไปธุระมาเมื่อเช้าพี่น้องเพิ่นไปบ้านพักเพิ่นกลับมากินข้าวเที่ยงอยู่บ้านเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็อยู่บ้าน บ่ได้ไปธุระแล้วงานก็บ่ได้ไปทำแล้ว <laughs> อาจจะไปมื้ออื่นพุ่นล่ะพี่น้องแล้วแต่อารมณ์เรา เมื่อคืนก็ไปกินข้าวกับอันครอบครัวพี่น้องพ่อปู่กับ น้องอ้ายเพิ่น วันเกิดเนาะวันเกิดย้อนหลัง คุณลูกกับคุณสามี เลยไปกินข้าวกันเพราะว่าต่างคนต่างไปพักผ่อนฮอลิเดย์กันช่วงมังหัน ช่วงสิงหาบ่ค่อยได้อยู่ วันเกิดเดือนพักร้อนพอดี <laughs> ยามแลงก็พาออกมาเล่นเนี่ยพี่น้องส่วนมากบ่ได้ออกมาหรอกเพราะว่า เดี๋ยวนี้มันค่ำเร็วเนาะจ้ะ2 ทุ่มก็มืดแล้วตะกี้3-4 ทุ่มก็บ่ทันมืดหน้าร้อน แล้วก็เพิ่นห่างเที่ยเพิ่นนอนตื่น6:30จั่งซี้ ก็บ่ได้ออกมาเล่น อยู่ออกมาเล่นเนี่ยพี่น้องก็หน้าร้อนก็มีเสียงจักจั่นกล่อมเพิ่น เนาะจ้ะก็หลับ ออกมาเล่น หม้องปิกนิก หม้องนั่ง เม้ามอย <laughs> บ่มีผู้ใดมาเม้ามอยดอกพี่น้อง อยู่กัน ต่างคนต่างมีงานทำเนาะ บางทีเขานัดพ้อกันว่าที่จั่งซี้ก็บ่ค่อยว่างปานใดพี่น้อง ต่าง คนต่างมีภาระหน้าที่ต้องทำ บ่มีคนเดะ <laughs> ก็เลยแบบว่าเป็นหม้องเงียบสงบสำหรับเพิ่น นอนกลางวันดีมากพี่น้อง แต่ว่ามื้อใดเมื่อวานนี้ก็ฝนตกอากาศครึ้ม แต่ว่าเราไปซื้อของ อยู่ซูเปอร์เนาะพี่น้อง หม้องเราไปนะฝนบ่ตกหรอกแต่ว่าหม้องเราอยู่นี่ฝนตก นี่แหละจ้ะ อยู่กลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ <laughs> ให้เพิ่นได้ นอนกล่อมเจ้าของ เอานมให้กินอยู่ อยู่ไปลมพัดตาไปก็จะนอนเนาะจ้ะ บรรยากาศพี่น้อง เนี่ยแล้ว <laughs> ก็หลับดีมากพี่น้อง เอาย่างกลับคืนเดี๋ยวเอาพ่อเพิ่นว่าสิมา หาลูกติ พุ่น ตะปอเอาอยู่พุ่น <laughs> อะไรตะปออยู่นั่นจะไปไหนด้านนั่น โอ้ย ไปทำงาน ไป lavorare โอ้ โอ้ เพิ่น โอ้ ลืม เพิ่นสิไปอันงานศพ งานศพอันแม่ผู้สาวหมู่ <laughs> เนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าแล้วเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่ลืมข้าว เพิ่นโทรหากันอยู่ จะไปงานศพเจ้า บ่ไปอันได้ไปนำ เพราะว่าบ่อยากให้ลูกไป มันแดดฮ้อนลูก จักหน่อยเฮาจะออกมาเล่น มื้อแลงจะออกมาเล่น ไปนอนกลางวันก่อน ป๊าป๊าไปแล้ว เข้าบ้านนะพี่น้อง บ่นอนดอกคน กินนมอิ่มแล้ว <laughs> แก้มซ้ำเนาะจ้ะ เล่นกับอ้าย อันแม่ลูก ลูก เร็วๆ เอาเบาๆ ขึ้นก่อน หนูบ่ได้นอนนี่นั่น <laughs> ไห้ หันก็ไห้นำพ่อ เงินหลาย บอกง่ายแท้ เริ่มสะแล้วพี่น้อง เอาแต่ใจที่หนึ่ง ฝนตก ตก <laughs> มื้อนั้นกินหมูกระทะกับหมู่ เตากับค้างมาเนี่ยพี่น้องหนัก ท่านมีเวลาได้ยกไปอยู่ ก้อนหินหนักเนาะพี่น้อง ตั้งไว้สิล่ะ เขียวชอุ่ม บ่ได้อัน สวนผักก็บ่ได้หดน้ำยาก พอดีมื้อนั้น <laughs> หนูอันตัดหญ้าพุ้นกองอวกงอกอยู่พุ้น รอให้คุณสามีเอาไปถิ่มไว้ ถิ่มโรงงานคุณปู่เนาะจ้ะ ก็เก็บดกหญ้าดกหยังออกนำอันบริเวณขอบหินนะพี่น้อง สิเปลี่ยนหินใหม่ ยังบ่ทันมีเวลาอยู่ คนสิเอามาเปลี่ยนให้ก็บ่ทันได้ว่าง เขาทำงานเนาะจ้ะ จากต้นมะกอกสองต้นก็บางทีก็เป็นหมากอยู่พี่น้องอะ หมากกำลังดก แต่ว่าเฮาบ่เก็บมันเนาะจ้ะ ปลูกไว้เป็นประดับซื่อๆ แล้วสิพาย่างไปเบิ่งสวน ทันได้ฮอดอันถางหญ้าแล้วพี่น้องสวน เพราะว่าแบตเตอรี่อันรถถางหญ้าหมดก่อนเนาะจ้ะ ก็บ่ทันแล้วนะ <laughs> ถิ่มแอ่งแงกไว้นี่แหละ นี่ก็เอาอันกรรไกรเล็มเอาดิพี่น้อง มันยาวอันข้างๆ ตัดเอาแต่ข้างๆ ก่อนจ้ะ เดี๋ยวรออันคุณสามีสั่งอันแนวตัดอันแบตเตอรี่มาให้อยู่ว่าฮอดวันที่ 4 เนาะจ้ะ ก็สิมื้ออื่น นี่ซุมตัดแล้วก็กองมานี่แล้วจะใส่ถุงดำ เป็นลืมซื้อถุงดำมาพี่น้อง ถุงดำใหญ่เนาะจ้ะ มาใส่ ขนไปถิ่มโรงงานคุณปู่อีกแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีหม่องถิ่ม นี่ก็ที่แรกเพิ่นว่าสิเฮ็ดสระว่ายน้ำเนาะ เพิ่นได้ไปเฮ็ดลูกน้อยอยู่ เบิ่งสวนผักบ่ทันแล้วพี่น้อง มะเขือเทศก็ปล่อยถิ่ม เบิ่ง ห่างเทื่อกันหอยทากหอยหยังมานั่น ทันเก็บออกอยู่ เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง รอตัด อันกระดกออกจักหน่อย รถดกเอาหญ้าออกแล้ว <laughs> จนแห้ง เฮามีหยังพี่น้อง ปลูกแบบปลูกถิ่มปลูกนั่นเนาะจ้า นี่ก็แมงลักผักอีตู่ งามแต่ผักอีตู่นี่แหละพี่น้อง กะบักพริกก็ยังเขียวๆอยู่เห็นบ่ แต่ว่าเผ็ดพี่น้องเผ็ด กินกับแหนมกับไส้กรอก บักพริก อันนี้บักพริกเพิ่งออกดอกพี่น้อง อันเคี่ยนบักแตงกวาญี่ปุ่น ก็มาทับแล้วเพราะว่า หมากแอปเปิลป่า ให้นกกินพี่น้อง <laughs> นกมาจะเลี้ยงนกเลี้ยงหยังบ่แม่นดอก อันเจ้าของเก่าเพิ่นปลูกไว้ ต้นไม้หลายคักหลายแฮงพี่น้อง การจัดสวนมัน อันตกแต่งแต่ละเที่ยมันก็เลยต้องเสียเงินหลายเนาะ <laughs> ก็เลยพยายามว่าสิค่อยๆเฮ็ดเอา อันใดเฮ็ดบ่ได้ก็จั่งให้อันบริษัทเขามาตัดให้ ไปนอนไป ไปห้าไปนอนไป ไป อยากนอนดิพี่น้อง แต่ว่าอันนั้น ยุงก็หลายข้างนอก จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องจ้า คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ เอาลูกนอนก่อนจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Wow!